สวัสดีครับ พบกับ jayzda soi29 นะครับ คลิปนี้เป็นการต่อยอดมาจากไฟฉาย 103 นะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของโคมสะท้อนแสงแล้วก็ LED วันนี้เอา 2 ตัวที่ลักษณะใกล้เคียงกันมาเปรียบเทียบกันนะครับ เริ่มจาก starfish C18 นะครับ รูปทรงคล้ายกับ Convoy C8 เลย ตัวนี้ใช้หลอด sst40 ที่หน้าหลอดมีโดมกระจายแสงด้วย สวิตช์อยู่ด้านท้ายนะครับ การทำงานคือกดเพื่อเปิด แล้วก็เมื่อไฟฉายเปิดกดอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อปิด สามารถกดครึ่งจังหวะเพื่อตัดกระแสไฟจากวงจร แล้วก็ถ้าปล่อยเนี่ยภายในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยก็จะเป็นการวนค่าแสง low medium high low medium high การกด 2 ครั้งเพื่อ strobe ก็ลองเทสในระยะใกล้ๆนะครับ ประมาณสัก 15 เมตร เดี๋ยวผมย้ายที่มาให้ดูว่าลักษณะของแสงเป็นอย่างไรนะครับ สปอตเข้ม spill บาง โอเค ตอนนี้รู้จักกับ C18 กันแล้ว มาที่ Brillante M8 Plus กันบ้าง Brillante M8 Plus เนี่ย ก็ใช้โคมเรียบฐาน LED ลึกเหมือนกัน แต่ว่าหลอดจะเป็น osram pm1.tg ลักษณะใกล้เคียงกันเลยนะครับ Hotspot เข้มมาก แล้วก็ spill บางๆ แต่ตัว M8 Plus ตัวนี้จะมีค่าแสงที่ย่อยเยอะกว่า มาลองเทียบขนาดกันดูนะครับ เรื่องของการเซาะร่องกันลื่นเนี่ย อันนึงก็จะเป็นแนวนอน แต่ว่าร่องตรงกลางคม ส่วน C18 เนี่ยจะใช้ Diamond Shape ที่ละเอียดคมทั้งอันเลย ขนาดเมื่อจับตัว Brillante ก็จะยาวกว่าสักนิดหน่อย ประมาณ 2 เซนได้ ทีนี้ลองเอา M8 Plus ส่องกับสิ่งก่อสร้างดูบ้างนะครับ พวกสิ่งก่อสร้างนี่ก็เป็นสีขาวระยะน่าจะประมาณ 300 เมตรได้ ก็จะเห็นว่าสปอตเนี่ยเป็นลำเข้มเลยนะครับ ทีนี้มาเปลี่ยนเป็น C18 ดูบ้าง จะเห็นได้ว่าสปอตก็เป็นเข้มๆเหมือนกัน แต่จะโตกว่าหน่อยนึง สังเกตดูว่าส่องไปได้ประมาณทั้งตึกเลยนะครับ แต่ตัว Brillante เนี่ยจะส่องได้ตึกเดียว ตึกมันเป็นแบบตัว L อะครับ ไอ้ Brillante มันได้ฝั่งเดียว แต่ C18 ได้2ฝั่งเลย ก็มาลองเทียบแสงให้ดูนะครับ ซ้ายเป็น C18 ขวาเป็น M8 Plus ก็จะเห็นความแตกต่างได้ง่ายๆเลยนะครับ เรื่องของ spot ทีนี้ในการใช้งานจริงเนี่ย ก็จะเห็นว่า C18 เนี่ย สามารถส่องใช้งานทั่วไปได้ดี มี spill ที่กว้าง กว้างกว่าตัว M8 นะครับ ใช้งานได้ดีเลย ถ้าไม่เจอ M8 เข้าไป เพราะว่าการใช้งานมันใกล้เคียงกัน แต่ว่า M8 เนี่ยมันจะส่องไปได้ไกลกว่า เพราะสปอตมันเข้ม แต่ C18 เนี่ย spill จะกว้างกว่า เกือบเต็มจอเลยนะครับ อันนี้ผมก็อาศัยเขาวิ่งไปก็เลยทำเป็นเนียนส่องไฟให้ความสว่างให้เขาไปด้วย จะได้ไม่โดนตำหนิ <laughs> นะครับ ลมแรงครับ กลางคืนละ ตัวนี้เป็นของ C18 นะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็น Brillante M8 Plus กันบ้าง เดี๋ยวรอให้เขาพ้นหัวมุมไปก่อน มาอีกตัวหนึ่ง นี่คือ Brillante นะครับ จะเห็นว่าตัว Hotspot เนี่ย มันจะมีตรงกลางที่มันคมคมกว่า แต่ spill แคบกว่าครับ ถ้าให้เปรียบเทียบ2ตัวนี้ ถ้าใช้เจ้า C18 เนี่ย มันก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าได้มารู้จักกับ M8 Plus เนี่ย เราก็จะอยากได้เจ้า M8 Plus มากกว่า แต่ในการทดลองแล้วเนี่ย คือ M8 Plus จะมีความร้อนเร็วกว่าเจ้า C18 อาจจะเป็นเพราะด้วยเรื่องของถ่านอะไรก็ได้ แต่ว่า C18 เนี่ย ก็จะพกง่ายกว่า เพราะว่ามันเล็กและสั้นกว่า ให้ดูแสงกันไปนะครับ แล้วยังไงก็เดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นต่อไปครับ